สวัสดีครับวันนี้ได้มีโอกาสมา ดูแลลูกค้านะครับที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่เป็นหกหกสี่ศูนย์ หน้านิวฮอลแลนด์ครับเป็นปีเก้าเจ็ดรถเช็คใหม่ทั้งคันครับ อันนี้ก็เอามาประมาณเกือบปีแล้วนะครับ พอดีผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาหาลูกค้าครับ ก็มาดู การทำงานนะครับว่าเป็นยังไง ก็รถยังดียังแห้งเหมือนเดิมครับ ก็มาเปลี่ยน O-ring control ให้ครับพอดีซึม ครับ อันนี้เป็นฐานห้าครับ ฐานห้า ซี เอ็ม จี ครับอันนี้ให้ลูกค้ามา ทำงานให้ดูนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่เน้นท่อท่อลั่นนะครับเน้นจะเน้นเสียงเดิมๆเงียบๆเสียงท่อเดิมๆครับพอดี ใส่ท่อเลนมาให้ครับแต่ลูกค้าไม่เอาก็ถอดทิ้งก็เอาเป็นท่อเก่าใส่ ก็ใช้งานดีครับลูกค้าบอกเครื่อง เกียร์ท้ายก็ ระบบเยี่ยมเลยครับ ลูกค้าถูกใจครับกำลังเครื่องดีมาก ลองไถครับ เทสระบบการทำงาน ไถตอนนี้ ข้างก็เป็น ไร่มันนะครับไร่มันไร่อ้อยปะปนกันไป นะครับ นี่ลูกค้าเน้นเป็นคัน เป็นหลังคาไฟเบอร์เอ่อหลังคาผ้าใบนะครับหลังลูกค้าไฟไม่เอาหลังคาไฟเบอร์นะครับเพราะว่า กลัวจะโดนต้นไม้แตกแล้วก็จะเปลี่ยนแพงนะครับ ถ้าเน้นใช้งานจริงๆก็หลังคาผ้าใบก็ประหยัดกว่าครับ เวลาเปลี่ยนผ้าใบก็จะถูก แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ พอดีได้มีโอกาสมา ดูคันสีม่วงนะครับลูกค้าใช้งานจริงๆแล้วก็ มี ซึมนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็มาเก็บให้ เราไม่ได้ถ่ายรีวิวนะครับพอดีรีบแล้วก็เลยมาเจ้านี้ต่อ ตรงนั้นก็โอเคนะครับผ่านไปได้ด้วยดีครับระบบทุกอย่างโอเคหมดแล้วครับ เช็คใหม่มันต้องได้ลองทำงานจริงๆครับถึงจะรู้ แล้วก็ดูแลให้หลังการขายครับ ดินก็แห้งครับช่วงนี้ฝนยังไม่ตกครับ แต่ข้างล่างก็ชื้นอยู่นะครับเพราะว่า ไถผ่านห้าก็จะเข้าดีหน่อย ครับ นี่ก็ไม่ได้เหยียบแรงเท่าไหร่นะครับ